นะครับ มาดูผลงานเรากันครับ
ครับ
นะครับ นี่จะเป็นปลาเก๋านะครับ
ที่เรา
เก๋าลายนะครับ
ตัดขาดไปสองเส้นใช่ไหมครับ
นี่
ครับผม
นะครับ
ครับ
ปลาเก๋า ครับ ครับ เป็นไงครับผลงาน
โอ้ ยอดครับวันนี้ ของเขาเก๋าจริงๆใจใหญ่ของเขาเก๋าจริงๆครับ
<laughs> สมใจอยากแล้วเนาะ โอ้โหดูครับ ไอเราเคาะทีละตัวสองตัวนะไม่คิดว่ามันจะแบบนี้เนาะ นี่แหละครับ
เก๋าจริงๆวันนี้
ปลาเหลืองครับ สรุปแล้วรวมๆได้2ตะกร้าเนาะ นี่ครับปลาเก๋านะครับ นี่ เก๋าดอกก็มีนะครับนี่ครับ นะ
เก๋าจริงๆวันนี้
ให้ดูเลย นะครับ ทีมงานนี่ครับชมหน้าทีมงาน เดี๋ยวสัมภาษณ์มือใหม่ก่อนครับเป็นไงจับจุดตีแรกได้ไหมแจ๋วไหม <laughs> วันนี้เกิดอะไรขึ้นขาหักขาลอกหัก
ขาลอกครับ
ผัดต่อมา4ตัวอะไรนะขาลอก
ปลาลอกหัก
หักมือหมุนหัก
ของมันดี
โอ้ของเขาดีจริง
ของดี
<laughs> เที่ยวนี้ไม่ได้ปล่อยปลานะ
โอ้ยลืมไปแล้วไอ้นั่น
อะไรเรือ
ลืมไปแล้วสูตรปล่อยปลา
แล้วครับนี่ครับผลงานของเราเดี๋ยวเราจะเก็บภาพไว้ดูนะครับ โอเคครับผมสนุกสนาน ปลาขับข้าว
สอนตายให้กูหน่อยเดี๋ยวมึงส่งให้ส่ง
โอ้ เก็บไว้ดู
หนึ่งสอง ถอดหมวกถอดเหี้ยอะไรออกเดี๋ยวโหทำเป็นคนป่าไม่ได้
ดีแล้วมาตกปลาเนาะ
อ่ะ
คนตกปลาเนาะ
เออ
ไหน
ไม่ได้มาเที่ยวเนี่ย
เอามึง เอาพร้อมกันสามคน
ไม่ได้ไปเที่ยวร้านคาราโอเกะต้องหวีผมเป้ย่ป่ะ
หนึ งสอง สาม
ครับบรรยากาศ
หนึ่งสอง
แต่งตัวหล่อฝีผมแม่แต่มาหาปลาโอ้ยมันไม่ใช่หรอก
ไม่อันนี้ก็เป็นทิศใหม่เพิ่งจะสึกออกมาตกปลาไงตอนเป็นพระตกไม่ได้ไง <laughs> หมวกก็ไม่ใส่ทั้งวันเลย
โอ้สุดยอด
ผมบอกเอาหมวกไปใส่ก็ไม่ยอมใส่
เล่นใส่กล่องโอเคนะ
ครับผมสวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่องตามท้องลาย
โอ้โห ได้ความสะใจของเขาน่าดู
เอา ที่เดียวกันหมดเลยไม่มีแยกไม่มีแบ่ง
อ๋อนี่ให้แมวเหรอ
เอ้ยให้อะไรตัวอะไรไอ้ตัวนั้นแหละ
ไอ้จอด
ไอ้จอด เทลงเลย
เออ
เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งโปะ ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
ไหน
นี่นะ
ไม่ใช่น้อยน้อยที่ไหนเนี่ย
ว่าจะเอาไม่เยอะไม่เยอะ
ไอ้ที่ใช่เปล่าที่มันกินแก๊กแก๊กแก๊กของไอ้สอนเขาข้างหลัง เขาปล่อยไว้
ว่า จะไปทอดครึ่งตัวแบบใจนั่นแหละ
<laughs> ของไอ้สอนเขาบอกว่าอยู่ดีๆปล่อยทิ้งไว้อยู่ดีๆก็มากินนะบอก โอเคครับเจอกันใหม่ในทริปหน้าครับ
เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
ยกขึ้นรถไปเอาตังค์รวมกันให้ไม่ได้600กูจะไปเอากั้ง <laughs> กูยังไม่ได้กดตังค์